ตอนที่ สิบ ผู้รอดชีวิต สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Yakuza Kiwami ภาคที่ สอง ตอนที่ สิบ กันนะครับ
堂島組が人言派を？
ที่กรมตำรวจดาเตะกำลังสืบในแฟ้มเกี่ยวกับมาเฟียจึงกวอน จึงได้รู้ว่ามาเฟียจึงกวอนโดนยากุซ่าโทโจ
はかどってるか、誠。
なんだ河原さんか。
กำจัดไปแล้วทั้งหมด แล้วจู่ๆคาวาระก็เข้ามา
脅かさないでくれ。
悪かったな。
หา ดาเตะตกใจหมดเลย
ちょっと表の様子を見てきた。
จากนั้นดาเตะก็ได้เรียนรู้ว่า
まだ誰にも気づかれてねえみたい。
คดีนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนั้น
十三条資料室なんかに近づく人間はそうはいねえだろ。
ก่อนเป็นคดีที่อยู่ในความรับผิดชอบของคาวาระและเบชโช
ついにその事件にたどり着いたか。
จากนั้นคาวาระก็คืนตราตำรวจให้กับดาเตะ
さすが。もう俺の役目は終わった。あとはお前に任せる。
どういうことだ？
わけは聞くな。
河原さん。所さんは府警に飛ばされた。
คารุมีความรู้สึกเหมือนกับว่าหัวหน้าของเธอเบชโชต้องปิดบังอะไรเธอไว้แน่ๆ
伊達さんはもうこの辺で手を引いた方がいい。
คาวาระยังหลุดคดีโดยบอกให้ดาเตะรู้ว่าเขาเป็นหนี้จึงกวน
人言派はただの組織じゃない。深追いすると命に関わる。
คิริวแนะนำให้ดาเตะออกจากคดี
それ
มันอันตรายและดาเตะก็โดน
警察に追われている身だ。
バカ言え。
หมายจับอยู่ แต่ดาเตะบอกว่าไม่มีทาง
今更後に引けるか。
คิริวอธิบายว่าการเดินทางครั้งต่อไปของเขาจะ
お前、これからどうするんだ？
合田会長がまだ見つかっていない。
ไปที่คันไซ ไปหาริวจิ เพราะคิริวยังไม่รู้ว่าประธานโกดะอยู่ที่ไหน
龍二を追い込んで関西へ。
ที่บาร์เซเรนาคารุบอกให้คิริวรู้ว่าเธอรู้สึกเหมือนกับว่าถูกหักหลังโดยเบชโช
勘違いしないでね。
และเธอต้องหยุดเรื่องนี้ที่โอซาก้าก่อน
あなたはまだ私の監視下にいるのよ。
คิริวไม่สนใจ
勝手な行動は許さないわ。
คิริวแค่จะไปตามหาประธานโกดะแค่นั้น คารุจึงชักปืนใส่คิริวบอกให้คิริวรู้ว่าเธอยังอยู่ในความดูแลของเขาอยู่นะ
いいわね。
คิริวตกลง
わかった。
ทั้งคู่จึงนั่งรถไฟไปที่คันไซเพื่อที่จะไปถามหัวหน้าเบชโช เบชโชเล่าว่ากองที่สี่ของคามุโรโชใช้ยากุซ่าตระกูลโดจิมะทำงานที่พวกเขาไ
で、わしに何の用や。
二十数年前、
ม่สามารถทำกับมาเฟียจึงกวอนได้
神室町で起きた堂島組と人言派の抗争事件。
เพราะตำรวจไม่มีข้อมูลที่อยู่ที่แน่ชัด เบชโชให้รายละเอียดว่า
課長が担当していたそうですね。
สมาชิกจึงกวนมีทั้งหมดสามสิบหก
なんや、取り調べみたいやの。
คน แต่กลับพบศพเพียง
そうや。
สามสิบสามศพเท่านั้น
わしが担当した。
ดังนั้นยังมี
それがどないしたんや。
課長、
ความเป็นไปได้ที่จะมีสมาชิกอีกสามคนที่ยังรอดชีวิต
今回のミレニアムタワー爆破と合田陣。
เบชโชยังบอกอีกว่าผู้รอดชีวิตคนหนึ่งที่เขารู้จักอาศัยอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าเคอิมะนอกเมือง
教えてください、課長。
ผู้รอดชีวิตมีนามว่ามุไร เบชโชเป็นคนที่ช่วยย้ายมุไรเข้ามาในเมืองนี้เอง
蒼天堀に桂馬という店がある。そこに。
จากนั้นเบชโชก็สั่งให้คารุออกจากการอารักขาของคิริว
お前は人言派の恐ろしさを知らんからそんなことが言えるんや。
เนื่องจากคดีนี้มันอันตรายเกินไปสำหรับเธอ
あいつら、女やろうが子供やろうが手加減せんのんじゃ。
คารุเสียใจที่หัวหน้าของเธอทำกับเธอแบบนี้จึงงอนวิ่ง
でも、私は。
これは命令や言うとるやろ。
หนีออกไป
見ての通り頑固もんでの。狭山のやつ守ってくれるか。
เบโชจึงขอร้องยากุซ่าอย่างคิริวให้ช่วยดูแลเธอด้วย
あいつ守れんのはあんたしかおらんねん。
เมื่อคิริวถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับคาวาระว่า
一つ聞きたいことがある。
เบโชรู้ใช่ไหมว่าคาวาระเป็นตำรวจประเภทที่ว่ายิงก่อนแล้วค่อยถามทีหลัง
なんや。
เบโชก็ตอบว่าเขาไม่สามารถพูดได้
河原さんの発砲事件を知ってるな。
เขาพูดมากเกินไปซะแล้ว จากนั้นคิริวจะต้องออกตามหาคาโอรุที่วิ่งหนีหายเข้าไปในเมือง
わしの口からは言えん。とにかく狭山のこと頼んだで。
うん？
兄ちゃん、やんのかこれ。
あんたら何してんねん。
姉ちゃん、俺らになんか用か？
逆らったらどないなるか分かっとるやろな。はよ行き。
待てや。
なんや？
なんかこう、急に胸のあたりがカッカほてってきてな。
それがどないしたんや。
あんた、ええ女やな。一晩俺らに付き合わんか？
自分何言うてるか分かっとんのか。
当たり前やがな。刑事さんやから余計に興奮すんね
これ以上侮辱したらパクるで。
ん。うぅ、怒った顔がたまらんな。俺は強い女はもっと好きやねん。ああ。おっ、わりゃ、何者じゃい。
ใกล้กับแม่น้ำมีกลุ่มชายกลุ่มหนึ่งกำลังก่อกวนคาโอรุอยู่ พระเอกของเราคิริวจึงต้องเข้าไปแทรกแซง ฉันคือบอดี้การ์ดของเธอ
覚えとれや、忘れんな。
おい、何やってる。待ちなさい。
こっちよ。
ตำรวจกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้นหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ ซึ่งบังคับให้คิริวและคาโอรุจำเป็นต้องวิ่งหนีตำรวจ หลังจากนั้นทั้งสองก็ใช้เวลาช่วงค่ำๆที่เมืองนี้ด้วยกัน เป็นยังไงนั้นมาดูกันนะครับ
ご、ごめん。何してんの、はよ行こう。ごめん、待った。意外にビール売ってなくって。
いや、街を見ていたところだ。
はあ、おいしい。
ふん。
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกทางกัน และตัดสินใจว่าจะมาพบกันพรุ่งนี้เวลา สิบโมงบนสะพาน
じゃあ明日の朝じゅうじ、橋の上で待ってるわ。
わかった。
ねえ。
ありがとう。
な、なんやお前は。何すんねん。
ระหว่างนั้นคิริวก็สำรวจเมืองจนพบกับชายชราคนหนึ่งที่กำลังจะโยนภาพลายสักมังกรลงแม่น้ำ
兄ちゃん、
คิริวจะให้คิดดีๆก่อนนะที่จะทำสิ่งนั้น
うちにあった茶の一杯でも飲んでけや。
จากนั้นเขาก็เชิญคิริวไปดื่มน้ำชากัน
ついてこいや。
ตามเขาไปสิครับคิริว เมื่อมาถึงที่ร้าน เขาจะสั่งให้อากินะนำแบบภาพลายสักนั้นไปเก็บเอาไว้
あいつに見つからんようにしまっとけや。
แล้วก็เล่าตำนานเกี่ยวกับมังกรทองภาพรอยสักนี้ให้ฟัง รอยสักมังกรสีทองที่อยู่ที่ด้านหลังของริวจิโกดะนั้น
これはうちの一家に伝わる竜の死体だ。代々風ぶりを継承した者にしか
อากินะเธอเป็นคนที่มอบรอยสักให้ริวจิเองอากินะบอกว่าเธอลังเลที่จะใช้ชื่อคาซาโฮริ
俺にしろもん交流。よう知っとるな。
แม้ว่าคิริวจะบอกเธอว่าเธอไม่ควรกลัวที่จะใช้ชื่อนี้
そう。指針の蝶と呼ばれる伝説の竜、
และในที่สุดเธอก็เห็นด้วย
光竜や。
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นติดตามได้ใน
これは、
Yakuza Kiwami ภาคที่สองตอนต่อไปกันนะครับ
あの歌ぶりさんの。
ลากันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆอยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้
俺はこの竜を背負って多くのものを得て、多くのものを失った。
อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับสวัสดีครับ
竜を持ったことも。
桐生さん。
それじゃあな。
桐生さん、私もう逃げません。五代目風堀を継ぎます。ありがとうございました。